วันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 โรงเรียนสรรพวิทยาคม นำโดยนางสุพัฒน์เงินดี ผู้อำนวยการโรงเรียนสรรพวิทยาคม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ร่วมกิจกรรมปลูกต้นเสี้ยวดอกขาว โครงการรักตาก รักโลก การปลูกต้นเสี้ยวดอกขาวดอกไม้ประจำจังหวัดตาก โดยมีนายสมชายไตรทิพย์ชาติสกุล นายอำเภอแม่สอด เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยประชาชน นักเรียน หน่วยงานภาครัฐทุกภาคส่วน ร่วมกิจกรรม วัตถุประสงค์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2565 ณ โรงเรียนแม่ปะวิทยาคม
คอยป้องกันให้เรื่องร้ายบรรเทา ดุจดังขุนเขา ป้องเมืองให้พ้น ภัย จะยากเย็นเพียงใด ไม่เคยท้อถอย จะเนิ่นนานเพียงใด ไม่เคยเปลี่ยนใจ สิ่งเดียวที่มายืนยัน คือความรักอันยิ่งใหญ่ รักที่แม่มีให้กับแผ่นดินของเรา แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน สองแขนโอบกอดทั้งแผ่นดิน ด้วยกายและใจที่ทุ่มเท และด้วยรัก แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน ไหลริน ไม่เคยขาดสาย หล่อเลี้ยงพื้นดินถิ่นไทย ให้ชุ่มช่ำ ความอาทรที่เป็นประหนึ่งสายน้ำที่คอยดับภัยดับไฟให้ร่มเย็น จะยากเย็นเพียงใด ไม่เคยท้อถอย จะเนิ่นนานเพียงใด ไม่เคยเปลี่ยนใจ สิ่งเดียวที่มายืนยัน คือความรักอันยิ่งใหญ่ รักที่แม่มีให้กับแผ่นดินของเรา แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน สองแขนโอบกอดทั้งแผ่นดิน ด้วยกายและใจที่ทุ่มเทและด้วยรัก แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน สองแขนโอบกอดทั้งแผ่นดิน ด้วยกายและใจที่ทุ่มเท และด้วยรัก แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน